ปลาดุก ก็กล้วยปิ้ง โอ่งของแท้
ไตข้างในเป็นเตาเหรอเตาถ่าน
มาพ้อกันคือเก่าเนาะพี่น้องกับอีสานพาเลาะเนาะเจ้า ต่อจากคลิปที่แล้วเนาะพี่น้อง ตอนนี้คนกำลังหลั่งมาหลายเลยพี่น้อง สิเข้าไปหาเบิ่งอาหารอีสาน อาหารตามฤดูพี่น้องมันสิมีบ่เข้าไปเบิ่งนำกันจ้า
1 กิโลเหรอ
โอเคไหมถูกมั้ย
แล้วแต่จะมีไหมล่ะ ดองของแท้ เต้นแท้ๆเลย ปลาดุกน้ำปลา อันนี้เต้นของแท้เหรอ เต้นแท้ๆเลยนะ
กุ้งสดๆโอ้โหปลาทูใหญ่มากแม่
กุ้งสดๆกุ้งสดๆเต้นแท้ๆ
ใหญ่ทั้งนั้นเลยพี่น้อง
นี่แล้วก็แปรสภาพมา เป็นไอ้ปลาทูอะปลาทูเค็ม จะไปกินของฉันเหรอ ก็กล้วยปิ้ง
โอ้ยไม่ได้มาเนี่ย
พ่อ หน่วยใหญ่แฮะ
เอาแล้วก็โลเหรอ
หน่วยใหญ่แฮะ พอไส้ทอดพอ ไส้ทอด
มีแต่ตีติน ไส้หมูทอด
แต่มันทอดแล้วมันน่าจะเบาโหนี่พ่อ
โอ้ยใหญ่มากเลยแม่
นี่ใหญ่ใหญ่ของแท้
ปลาทูแล้วไม่ใหญ่อีกว่ะ เออ
<laughs> ใหญ่ก็ตัวนั้นอีก
คู่ละเท่าไหร่
140 150
โอ้โห3 ตัว 150ได้อยู่
บ่แพง
เออ แต่มันใหญ่มากเลยนะเป็นโลเลยตัวหนึ่งเนี่ย
ใหญ่แฮะ ปลาทูใหญ่แฮงเลย
อาหารญี่ปุ่น
นี่ไก่อบโอ่งพ่อไก่อบโอ่งของแท้
ไตข้างในเป็นเตาเหรอเตาถ่านธรรมดานี่นะ
ถ่านธรรมดา
มันสุกไปงั้นถึงข้างในเลยใช่ป่ะครับ
ครับ
ต้องลองมันรู้มันสุกถึงข้างในป่ะ
เออ ลองสักกล่องหนึ่งไหมแม่
โอ้ยพ่อ ไปกินหมักทั่วต้มด้วย มาหอยจูบแล้ว
เอาไปทุบๆบ่
หอยจูบแล้ว
ทุบแกงบ่
หน่อย
หน่อยๆเนาะ
หน่อยแห้ง ลูกมันนี่นี่คือ
หอยถุงละ20 บาทแล้วจ้าหอยไส้ตัว
หอยไส้บ่
มันน่าสิอ้วนดูหอยไส้แต่มันน้อยหน่อยมันอ้วนเนี่ย เจ้าก็ยิกบ้างเนี่ยเขายิก
อ้วนหนึ่งบ่
เดี๋ยวยิกมันก่อน
มีกันเช็คสภาพ โอน
อ้วนบ่
ลุกดิ ลุกจุหูมันเห็น แต่มันอ้วนมันยิกบ่ลง
มันจะลูกมัน
เขาจะได้ปลาแม่
ปลาอะไร อะไร
ไปทิ้งเขาจะไปปล่อยไป
ไปช่วยก็ได้ไม่ยังไม่ขาย
เขาจะไปปล่อยไป
ตัวได้ตายก็ถึงจะได้
ปล่อยปล่อยปุ๊บตายปั๊บ
เฮ้ยมาตายดอกมันยังดิ้นอยู่
มันยินทุกตัวจะได้ เออยังยินทุกตัวจะเฝ้าไปอนาคตจะหน่อยนี่นะ
มันไม่ถึงว่าตรงย่างอีกได้บ่เขายังย่างบ่สุดเลย
ให้เพื่อนอนาคใส่ให้เพื่อนหน่อยก่อนถุง
จะมาเอาเลย
ค่ะ เอาน้ำใส่ให้หน่อยผมจะไป เออผมจะไปปล่อย
ซ่อนถุงให้เพื่อนซ่อน
มันจะตายนะ
เงินพอเงินตัว ก็ โปเลียงโปเลียงไม่ใส่เป็นถุงพร้อมอ่ะ
ผักยังไง
ผักแกงขม
โอ้มันจะออกขมหน่อยนึงกันบ่
จ้า
โอ้ไปใส่หัวหนูก็ได้ไหม
ขาดกับมีได้แล้วนี่ก็ขี้ขมขี้สมมันเท่าถั่ว
เออ
ขมใส่หนูเออนี่ล่ะ
เอาใส่กบเลยบ่ ไม่มีหนูหรอวะตลาดนี่หนูขายบ่ตลาดนี่ ไปย่างก่อน ต้องอ้อมเขียดเนาะ
เขียด
ต้องเอาไปรถก่อนเลยบ่ เอาไปรถก่อนเลยบ่
สิหาย
หายบ่
พวก25 บาท
มือรีดแก้ได้มา
ไม่จอยป่ะ
โอ้ โหได้
แสดงว่าเรามีด่านแล้วเราเก็บลงเลยเนาะ มันมีตะข่าย
บ่ต้องคนไง
ดูก่อนได้นะครับ
เกลือเราก็คือเกลือบ้านเฮาเลยโดนบาท ไอ้ยังไง งามนี่แห้งเนาะ
ต้มกระดูกอ่อน
หมู
มันมีกระดูกแซ่บสัตว์แซ่บ
ลวกจิ้ม35 บาท
เยอะขีดละ35
ไว้
กระดูกอ่อนน่ะ กระดูกอ่อนน่ะแซ่บ
กุ้งสดกุ้งเป็นมีนะคะ
มีกั้งนำว่ะ
บอก
นี่ไงพ่อหอยคางไง
ปลา
เอาปะ
อ๋อ
ก็แซ่บ แต่เก่าก็เห็นนั่นกินดีแต่
ว่ามันคือ40
เดี๋ยวนี้มันแพงว่ะ
เออ
ตรงไปดิล่ะอย่ารัดดิล่ะ
ยังดินยังอยู่แม่
ฮะ
สดจริงๆยังดิ้นอยู่เลยพี่น้อง โอ้ตัวนี้ไข่หรือเปล่าวะ โอ้ตัวนี้ไข่ไง ไข่เต็มท้องเลย จะขายเบอร์แบบมือเด็กออก
มื้ออื่นวันที่31
ไก่ออกเลย
สอบถามได้นะคะ
คนแน่นบนเลย
ฮะ
คนมาคนแน่นเลย
<laughs> นี่ไงพ่อกบ
พอเต็มเลย
กบมาแล้วมี
ไปออมเลยวะ
หอดปลาคอ เฮ้ยนี่ไงเขียด เขียด
ขายจะในเขียดครับ
ถุงละ50จ้ะ
เขียด
150 บาท
ถุงละ 50
โอ้
โอ้ถุงละ50
ถุงละ50
เอาอยู่ปะ เอาไปแกงปะ
ปลาอย่าง
ปลาเซียมปลาเนื้ออ่อนถุงละ100ค่ะ
โอ้โหของแท้แล้วนี่มาพ่อของแล้วนี่มองมันเลยเนี่ย
พ่อปลายัง
ปลด
ปิ้ง
ไม่ใช่หรอกปลาเนี่ย
ปลากด เดียวยัง
เราจะเอาเขียดเอาเขียดปะ ไปแกงใส่ผักขมมา
มันจะพักของ
เออทุกเคยแกงอยู่ปะ
ฮะ
ทุกเคยแกงปะ
ก็แกงคือออมกบ
นะ
โต คือว่า
เอาเขี้ยวแล้วนะคะพี่ ปลาซิว50 บาทจ้า
อันนั้นฮวกบ่ ฮวก อันนั้นเขียดอันนั้นฮวก
เอาหัวก็ดีกว่าวะ
พวกมาลอยจะเอาเขี้ยวแล้ว
แต่โตหาว่าอยากลองเขียด ปลาซิว
แบ๊แล้วมันบอกจะแบ๊แล้ว
จ้า อันนี้150
ฮวกแพงกว่า
เอามา
ไข่ปลาอย่าง
พี่มีเหรียญ10ไหม
ใครไปยังครับ
จ้าใครไปที่โซค่ะ
ยี่ชม
ไม่เคยซื้อ
เขาซื้อ